นาน 8 สัปดาห์ สำหรับ YouTube Shopping หากคุณสนใจเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการของเรา เราใช้วิดีโอแนะนำตัวเองสั้นๆ บน Channel อย่างเป็นทางการ เขาว่าจั่งซี้แหม อ่านของยายโฉมพะนะ อิหยังอะ สวัสดียายโฉม อ่านของยายโฉม ยายโฉมว่าหยังอะ ยังค่ะ โอ้ ยังบ่ทันได้ติ ว่าแม่นได้ ว่าแม่นได้ เนี่ยเขาเชิญมาเนี่ย เขาบอกว่า คอนเทนต์ถูกตากรรมการ เขาเลยส่งใบเชิญมาเนี่ย เขาสิให้ปรับปรุงซั่นเด้ เออ คุณดาวก็ได้ บัดที่อันหลายคนที่ป้าเดือนส่งไปเขาเจ้าบ่ได้แหม แต่ว่าของป้าเดือนปัดได้นั่นเด้ คุณดาวได้ไปสมัครนำเขาบ่ซั่นเด้ ได้ไปสมัครนำเขาบ่ ป้าเดือนบ่เข้าใจว่าคันไปสมัครมันสิเสียเงินเสียทองบ่ ป้าเดือนแฮ่งเคยโดนหลอกก็เลยบ่มั่นใจปานใด คันเข้าไปหาช่องทางถามยูทูบเมื่อวานนี่ก็เข้าบ่ได้ เขาบอกให้เขียนรหัส ป้าเดือนก็ลืมรหัสป้าเดือนแหม เลยเข้าไปบ่ได้ซ้ำ ป้าเดือนขี้คร้านไปค้นหนังสือ เขาให้เราขายของค่ะ เออ ช้อปปิ้ง อันบูตแคมป์นี่ก็ขายของหั่นล่ะ แต่ว่าเขาสิให้เฮาร่วมโครงการ ให้ไปอันนั้นนำเขา อบรมอิหยังนำเขา 8 มื้อพุ้น 8 สัปดาห์พุ้น 8 สัปดาห์ก็ 2 เดือนพุ้นเด้ 8 สัปดาห์ก็ 2 เดือนพุ้นเด้ เฮาต้องไปเสียสละเวลาไป เสียสละเวลาไปเข้าร่วมนำเขา บัดนี้เฮาก็ไปบ่ได้แล้ว เฮายากนำเงินนำทอง เฮาบ่มีเงินมีคำคักปานนั้น ไปเฮาก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายอันนั้นอันนี้แล้วเนาะ นานถึง 8 สัปดาห์พุ้นเขาเอาเฮาไป ผู้ใดสิมีเงินคักปานนั้น ผู้ใดบ่มี คันมีเงินก็ไปได้แล้ว แนวบ่มีเงินจักบาท ตั้งแต่เป็นหนี้เถ้าแก่อยู่นี่ก็กือหนึ่งแล้ว บัดนี้เทิงเฮ็ดงานจั่งซี้ ไผสิหาเงินส่งนมลูกลูกหลานบัดนี้ ไปบ่ได้ดอกยายเอ้ย เบิ่งแล้ว ไปบ่ได้ดอก เออ แม่น แม่น นี่เขาบอกว่านานถึง 8 สัปดาห์พุ้น เสียสละเวลานานถึง 8 สัปดาห์พุ้นน่ะ โอ้ย ไปบ่ได้แล้วเนาะ คันเฮาไปอยู่บ้านธรรมดาก็ไคอยู่ อันนี้เฮามาเป็นลูกน้องเขา บัดนี้เฮาบ่ได้เฮ็ดงาน เฮาสิเอาหยังกิน เฮาบ่มีเงินแหม บ่ได้ บ่ได้ ไปอ่านเอาในนี่ล่ะค่ะ นั่นล่ะ ไปบ่ได้ดอก ไปบ่ได้ดอก เขามีโครงการหยังก็ถ้าอ่านเอา ยามเขามีอีเมลมาก็แล้วกัน สิเสียสละเวลาไปอบรมตั้งว่า 8 เดือน โอ้ ตั้งว่า 8 อาทิตย์เนี่ย 8 สัปดาห์ก็ 8 อาทิตย์นั่นแหล้ว สัปดาห์ บ่ได้แล้ว ไปบ่ได้ดอก คายากพี่น้องเอ้ย เขาก็มาสุ่มให้เฮา ไปบ่ได้แล้วเนาะ สิสละสิทธิ์เท่านั้นแหล้ว บ่ไปแล้วเนาะ บ่สมัครแล้วเนาะ คันแม่นโอกาสมา คันแม่นสิแม่นของเฮาแท้ก็พุ้นล่ะ แต่ว่าเคยได้แบบนี้สองเทื่อแล้วเด้ เทื่อที่แรกก็ได้แบบเดียวกันนี่ล่ะ นี่ล่ะเทื่อสอง เออ 2 เดือนละ 8 สัปดาห์ก็ 2 เดือนน่ะ เขาบอกให้เสียสละไป เสียสละไป 2 เดือนน่ะ มันบ่ได้แล้ว วันนี้เฮาไปบ่ได้แล้ว เฮายาก ยากแฮง บ่ไปทางใดมาทางใดแล้ว ไปได้จั่งใดล่ะบัดนี้ นี่ก็ท่วมหัวปอดๆ อยู่ ผู้ถ่ากินก็คือม่อนนี่ ไปบ่ได้ดอก ไปบ่ได้เป็นเด็ดขาด ยังทำงานจั่งซี้บ่มีโอกาสเลยล่ะ เออ คันเฮาไปอยู่แต่บ้านเฮาจั่งซั้นสิไค คันเฮาไปอยู่บ้านเฮาจั่งซั้นสิไค ยามเวลายูทูบเชิญหยังมาก็สิพอได้แต่แล่นแต่แล่นไปนำเขานี่ อันนี้หยัง โอ้ย บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย